ครับคุณบอย
มาครับ เจอพวกเราอีกแล้ว วันนี้เรามาที่แถวหนองหนองลีป่ะ
หนองลีหนองลี
หนองลีหนองลีแถวชลบุรีนะ
ใช่ เราอยู่ในวัดช่องมะเฟืองปะเขาเรียกเมื่อกี้
เออ วัดช่องมะเฟือง
อืม
มันมีร้านหนึ่ง ร้านนี้บอกเลยว่าเด็ด เคยมากินแล้วครั้งหนึ่งแต่นานแล้ว
จำรสชาติไม่ได้แต่รู้ว่าอร่อย
จำรสชาติไม่ได้ ครัวสิงห์ดง อาหารพื้นบ้าน
เออ
นู่นครับ ดูตรงโน้นครับ ดูรถ
แต่ดูดิ
ดูรถ
เอ้ยแต่วันนี้คนเยอะว่ะ
วันนี้คนเต็มร้านแน่เลยเนี่ยเนี่ยดูดิ
ขนาดวันธรรมดานะ คนเยอะมากเลย
เออ
มาแล้ว
ดูดิ
เราจะมีที่นั่งปะ
ไม่เด็ดได้ไงอ่ะ รถเยอะขนาดนี้
ฮะ เราจะมีที่นั่งไหม
มีไม่มีไม่รู้ ลองเข้าไปดูก่อนดีกว่าไป
มาคุณบอย
จะมีที่นั่งไหมเนี่ย
ฮะ
งานนี้
โอ้รถอืม
รถเยอะมาก
เยอะเยอะวันนั้นที่เรามากินอ่ะ มันไม่มีคนเนาะ มีเราโต๊ะเดียวเพราะเรามาเย็นแล้วปะบ่ายสาม
วันนั้นเรามาเออเรามาเย็น
บ่ายสองบ่ายสามนี่แหละวันนั้น แต่วันนี้เรามาประมาณเที่ยงไง
นี่มาเที่ยง อ้าวนาฬิกาไหนอยู่บนรถ มาเที่ยง
มาเที่ยงใช่ไหม
บอกเลยว่า มีเมนูหนึ่งอ่ะ สุด
ชื่อว่าเมนูอะไรนะ
ปลา
ปลาช่อนผัดพริก
ปลาช่อน ปลาช่อนผัดพริก แต่ไม่ได้กินนานแล้ว รสชาติเหมือนเดิมหรอก <laughs> ก็ไม่ค่อยได้มาบ่อย
<laughs> ไม่เอาค่ะ
ยังครับ
ไม่เอาค่ะ
เอานั่งไหนดี นอกดีกว่า
โหบอยกลิ่นกลิ่นแม่งลอยมาถึงนี่
อืม กลิ่น กลิ่นพริกแกงตีจมูกขึ้นมาเลย
เอ้ยวันนี้ใส่เสื้อโชว์ไอ้นี่ด้วยเหรอ โชว์วัวหรือกระทิงเนี่ย
อากาศมันร้อน
<laughs> อืม
เฮ้ย นี่ห้องแอร์เต็มแน่เลย มันมีอะไรมีโซนนั่ง
อ๋อบอยเขามีโซนข้างในด้วย
โซนไหนวะนั่งตรงนี้ดีกว่า
ไม่ใช่หมายถึงมีโซน
ไปตรงนู้นดีกว่า
อ๋อ
เออ ข้างในดีกว่า
อ๋อเขามีแบบห้องแอร์เต็มเหรอร้อนนะ
นั่งตรงไหนอ่ะนั่งตรงนี้ดีกว่าห้องแอร์เต็มมันเต็ม
ร้อนนะ
มันเต็มนั่งไม่ได้
ร้อนมาก
หรือจะสั่งเขาไปนั่งกินบนรถปะล่ะ เปิดแอร์
จ้า
นั่งตรงนี้ดีกว่า
โอ้ถึงว่า
ตรงไหนดีตรงนั้นมันตรงนี้ตรงนู้นดีกว่า
เราก็ว่าอยู่ บอย เราก็ว่าอยู่ว่าเขาไปนั่งตรงไหนกันวะ
ใช่ข้างใน
คนเยอะขนาดนี้ นี่ก็ได้เนี่ย สูงดิ
นี่ดีกว่านะ
เย็นอยู่ตรงเนี้ย
เออตรงนี้เย็นอยู่เย็นอยู่
อีพีเอ๊ะเลอะวะ
ไม่ไม่เลอะเดี๋ยวขอเอาเมนูแล้วก็สั่งอาหารก่อนดีกว่า ได้เมนูมาแล้ว
ยังยังอ่ะ
ได้เมนูมาแล้ว
เอ้ยเมนูเฮ้ยเขามีพัดลมด้วยนะนู่นน่ะ
ลองมีดิ
เขาบอกให้เปิดไป
โอ้โหไม่เปิดไม่ไหวเมื่อกี้ยืนตรงห้องน้ำโอ้โหลมร้อนลมความร้อนตีมาขึ้นมาเลย
หน้ามืดเลยเหรอ กินอะไรกินอะไร เลือกมาสักหนึ่งเมนู
เอานี่ก่อนดีกว่า ปลาช่อนเลยนะ
ไม่เห็นยังไม่เห็นเลย
เนี่ยผัดเผ็ดเนี่ย
ปลาช่อนไม่ใช่ปลาอันนี้มันผัดขึ้นช่าย
เนี่ยผัดเผ็ดเนี่ยปลาช่อนผัดเผ็ดไม่ใช่เหรอ
ไม่ เออใช่ปลาช่อนผัดเผ็ด
เนี่ยตัวนี้แหละตัวนี้ตัวนี้ตัวเด็ด
ทอดด้วยทอด วันนั้นเราทอดเนาะ ทอดหรือไม่ทอดวะ
ทอดดิ
ทอดหรือไม่ทอดจำไม่ได้หรอ
ทอด ไม่ทอดไม่ได้ดิไม่ทอดมันก็เปียกๆไง ทอดทอด
อืมอืม
แล้วอะไรอีก
เธอจะกินอะไรล่ะ
ต้มไหมต้มไหม
อะไรกบเหรอกบขาใหญ่ๆอ่ะกบทอดเหรอ
น่องกบทอดกระเทียม
ใช่
กบทอดกระเทียม
ที่ขายใหญ่ๆอ่ะอร่อยดีเอา
เจ้ากบทอดกระเทียม กบ ทอด แล้วก็ต้มอะไรดิ
เขียนกระเทียมนี่
เขารู้กบทอดก็รู้แล้วนะต้องใส่กระเทียมใช่ไหม
เขียนไว้ด้วย
เขารู้
เดี๋ยวเขาไม่ใส่กระเทียมมาให้
ใส่ยังไงก็ต้องใส่สูตรเขา
ต้มอะไรอร่อยเหรอต้มยำอะไรอร่อยเหรอ
ส่วนมากเขาจะสั่งเป็นต้มยำปลาบึก ต้มยำปลาคัง
เออ
ต้มยำปลาคังเหรอ
ปลาคังกับปลาบึกอะไรอร่อยกว่ากัน
ปลาคังดีกว่า
เออ ปลาคังปลาคัง
เดี๋ยวเราเหลือเมนูสักหน่อยหนึ่งให้เพื่อนเราเพราะมันมีมันมีเพื่อนมาด้วย
เออ ให้ให้ให้เพื่อนเลือก เออโอเค
เดี๋ยวเราจะสั่งมาเนี่ย
ข้าวเปล่าเหรอ
จะชุดใหญ่
เอาข้าวเปล่า
ข้าวเปล่าแล้ว
ข้าวเปล่าถุงหนึ่งเหรอ หมูปะ
ข้าวโถ
ไม่หมูไม่ไม่หมูหรอ
มด
เอ้ยมีไก่ต้มไก่ด้วยนะ
ข้าวโถ อย่าให้มันมาสั่งต่อดีกว่า เพราะเราสั่งไปสามอย่างแล้ว
ดูก่อนว่าเขาจะกินต้มยำไก่หรือต้มปลาคังเอาต้มปลาคังอะเนาะ
อ่าต้มมะขามติดมาแล้วนะเออเอาไปก่อนสามอย่าง
เออเออ เอาไปก่อน ให้ไปน้องให้น้องไปก่อน โอเค
ต้มยำปลาคังนี่เป็นถ้วยหรือเป็นหม้อ
เอาเป็นถ้วยพอค่ะ
เป็นถ้วย โอเคเดี๋ยวให้เดี๋ยวรออาหาร ไป
ค่ะ
ไม่ใช่ผัดเผ็ดผัดพริก
ใช่ผัดพริกก็สั่งไปแล้ว
ผัดพริกไง
ทำไมไม่นั่งแอร์อะ
คนเยอะ
ไม่ได้ feel อ่ะ
คนเยอะ
นี่ไงเดี๋ยวให้สั่งอาหาร
แก๊บสั่งไอ้นี่ไปแล้วกบ มานั่งกับ
มาเดี๋ยวให้ สั่งก่อนแล้วเรารออาหารมาดีกว่าอบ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 
อย่า
ดู อันนี้เราสั่งกบไปใช่ไหมไม่ได้สั่งไก่นะโหดูดิ
อืม กบ หยิบขาขึ้นมาดูดิ
โคตรใหญ่อ่ะ
โอ้นี่ยังใหญ่ไม่
โคตรใหญ่อ่ะ
ขาล่างขาล่างขาล่าง
พอ นี่อันนี้
อันนี้ขาล่างขาบน
นี่นี่ โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อืม เฮ้ยนี่กบจริงเหรอวะ
ขาไก่หรือขากบ โหดูดิ
เขาคัดสรรตัวใหญ่
นี่ขนาดทอดกรอบเลยนะ
ชิ้นเป้งๆขอขอลองก่อนนะขอลองนะ
เฮ้ยนี่มันกบจริงปะวะ
เนี่ยอันนี้เมนูแนะนำ กบจริงปะวะ
กล้ามขนาดนี้กระโดดสงสัยประมาณแปดเมตรอะ
พี่ตัวมันตัวมันจะขนาดไหนวะพี่
อืม อันนี้มันเล่นกล้ามเหรอวะ
ตัวน่าจะเป็นโลอะ
ฮะ
กบ โอ้กล้ามใหญ่มาก
น่าจะกินเวเยอะอะ
เนี่ย
กบออกกำลังกายเหรอ
ไอ้เหี้ยเวหกก็วะ
เออกินเวฟมาวะกบ โหเนาะ คำเดียว
อิ่มเลย
รู้เรื่องเลย
อร่อย อันนี้เขาคะน้าปะที่จำไม่ได้อะ
อร่อยวะ
เออที่เถียงกันอยู่
นะ
เนี่ยผักคะน้าทอด
คณะซอย
น่าอร่อยอ่ะ
คณะซอย
อืมอืม
อันนี้อะไรนะไก่บ้านกะเพราไก่บ้าน
กะเพรา
ลองดิ
อันนี้อันนี้ไม่
ไก่บ้าน
อันนี้ลองดิอันนี้ลองดิ
เหมือนเดิมเพราะว่าเคยกินแล้ว
กะเพราไก่บ้าน
อืม
มาอีกหนึ่งเมนู
ไงเด็ดปะ
โอ้
เผ็ดไหม
เผ็ดไหมล่ะ
ความเผ็ดมาเลย
อืม
เผ็ดขึ้นเลยอ่ะ
เผ็ดก่อนเลย
อันนี้ต้มยำปลาคลัง
เผ็ดก่อนเลย
แต่นี่มัน
นี่นี่ที่บอกเมนูแนะนำปลาดุก
แต่มันก็มาให้ผิดนะปลาช่อน
อันนี้ผัด
เออปลาช่อนปลาช่อน
อันเออ
<laughs> ลืมเลย
สั่งผัดพริกแต่ได้พริกแกง
อันนี้ เออ
เออเอ้ยมันน่าจะคล้ายๆกันแหละลองนะ
ไม่ มันออกไม่แดงอะเดี๋ยวมันเขียว
เลย
ยังไงได้ปะ
ได้เลย
ได้แล้วแสดงว่าพริกแกงเขาอร่อย
เอ้ยพริกแกงเขาดีเนี่ย
ๆเอ้ยแต่นั้นมันไม่ใช่พริกแกงนะมันเป็นผักผัดพริกเออ
ผัดพริก
ผัดพริกแบบแห้งๆใช่ไหม
อืม
เขียวๆอ่ะเหมือนเอาพริกมาราดอ่ะ
อ๋อแบบเป็นแบบผัดพริก
เออ
อืมแล้วไอเนี่ยเอาตักข้าวเลยหิวแล้ว
นะ
หิวหิวแล้วเนี่ย ต้มเนี่ยลองเนี่ยอ่ะนี่นี่
ต้มยำ ปลาคัง อ่ะให้เพื่อนๆดูหน่อยดิดูดูดูปลาคัง
เด้งมากโหนี่ขนาดเป็นถ้วยแล้วเนี่ย
เนี่ย มาดู เนี่ย
เยอะมาก
ดูขาวนะเนื้อดูขาว
ขาวโพลนขาวโพลน
สดเหรอ
กินน้ำก่อนแล้วกัน
แซ่บนะ
ความเปรี้ยวนำขึ้นมาก่อน แล้วก็บวกด้วยพริก เปรี้ยว สามรสเลย
สามรส
ดูดูเลย
เด้งไงวะ
เนื้อโคตรเด้งอ่ะ
ไม่ใช่สามแม่ครัวนะ
อืม
อยู่ข้องใจกับกบว่ะ พี่แก๊ป
หมดแพ้ขาเขาเนี่ย
โอ้
อืม
ดูน่องเลย
ที่เด็ดเลย
เผ็ดอร่อย
จะดูเหมือนไม่ค่อยแห้ง
เนี่ยกินไก่เหรอ
รสชาติคล้ายๆไอ้นี่เลยผัดพริกอ่ะ
นะ
เออผัดพริกต้องสีอย่างนี้นี่นี่พริกเขียวอย่างเงี้ย
อืม เหมือนกันเลย
อ๋อแล้วผิดเหรอ
ผิดเดี๋ยวเราสั่งไปกินเต็นท์ก็ได้หรือว่าจะสั่งมาแล้วค่อยห่อ
จะเยอะไปเปล่า
เราก็ห่อกินอยู่แล้ว เออใช่
ไม่สั่งไปกินดีกว่าพี่แก๊ป
เนี่ยก็เป็นนี่อ่ะผัดพริกนี่ใช่ไหมที่ต้องการใช่ไหม
อืม
อืมดูสีเนี้ย
เนี่ยผัดพริกนี่แหละ
ไหนลองโอ้โห
เราสั่งสลับกัน
ขาใหญ่ว่ะ ชอบมากเลยเนี่ย
ดูเนื้อเนี่ยเออขาใหญ่อะ
อันนี้ขากบจริงๆใช่ไหม
อืม
กบกินเวกบกินเว
อืม
<laughs> แกไปจัดเลย
โคตรใหญ่
อืม
กบกินเบ
นี่อะไรเน้นผักเลย
คะน้า
ล้างซอย
ลองหน่อยนะ นัดซอยอ่ะ
โดนว่ะ
อันนี้โดนเลย
หืม
คำเดียวโดนเลยขากบ
อันนี้เหรออ๋อขากบ
ขากบ
ดูคน
คนเยอะคนเยอะ อืม
คนเยอะนะมาเรื่อยๆ
ไฟต้องแรงมากเลยเนี่ย
ไหน
กบทอดเนี่ย
คู่เดียวนะ
อืม ผักเถอะ ว่าสิหยิบไปชุ่มเลย เป็นไงต้มยำพี่แกบ
แซ่บ
เรายังบอย
แซ่บหลายเลยอ่ะ
ระฆังส่วนน้ำเด้งอ่ะ
เออเนื้อปลาคุณคุณเด้งเลย ตอนแรกเขาจะเอาปลาสวายให้
อืม
ปลาสวายปลาบึกวะปลาบึก
ปลาบึก
เออปลาบึก
ปลาบึกก็อร่อยนะ
ดูอร่อยนะบอย
เออ
ปลาบึกก็อร่อยนะคล้ายๆกันเนี่ยนะมั้ง
บอกเลยอร่อย ไม่เหมือนนะ
ตัวเป็นร้อยโลแล้วปลาบึกแถวบ้าน
อืม ที่แม่ชอบห่อมาจากอุบลเนี่ย
ไม่เคยลองกินนะที
ร้อย
ปลาบึกต้มเค็มอร่อย
อืม
ปลาบึกนะเป็นปลาสวายนะ
แก๊บ
ว่า
ได้เลยว่ะ
จริงๆแล้วเราสั่งเป็นหม้อไฟ
บอย เยอะเดี๋ยว
มันไม่ค่อยแซ่บ
เรามากันน้อยไง
ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ค่อยร้อน
กลัวกินกันไม่หมด
หมายถึง
อืมอันนี้ยังไม่ลองอ่ะ
ตัว ตัวอาหารมาน้อยหน่อยวันนี้
เนื้อปลาโคตรเด้ง
ไม่ใช่ตัวกิน
ตัวหารตัวหาร เป็นไง
ง่อยอยู่นะ
ได้ไหม ลองดิ
แต่ใจเราตั้งใจจะมากินอันนี้อ่ะ
ต้องขอไก่เนี่ย นั่นไงเขากินนี่แทนไงเหมือนกัน
อืม
แค่สลับกันเฉย
นึกแต่ไก่ก็อร่อย
แต่
พริกแกงเขาก็ดี
อืม
ไหนดูดิ
กินกับข้าวแล้วมันเข้ากันเลยนะเนี่ย
แต่เราก็ไม่ได้กินผัดพริกแกงนานแล้วนะ ตอนแรกพี่แกบจะเอาพริกแกง หมูป่าไม่ใช่หรอ
อืม
มีหมูป่าเหรอ
แกงอะไร
อืม
ว่าจะ
อืมอร่อย
บ่อย
อืม
ไม่เห็นพริกแกงเขาอร่อย
อืม
เขาทำไม่หวานอ่ะ
เออ
ถ้าทำหวานหวานมันมันไม่อร่อย นี่ออกเค็ม
อืมได้ได้ได้
ได้ได้
ๆแล้วให้กระเทียมมาไม่มีใครกินเลยนะ
ชอบกบ
เราอยากกินกระเทียมไหมเหรอ
กินเดี๋ยวกิน
ข้องใจว่าใช่กบจริงหรือเปล่าวะ ลูก
อยากเห็นตัวมันว่ะ
ลูกไก่วะ เออตัวไปไหนวะ
นี่ไง ไม่คืออยากเห็นตอนที่เขาทำอ่ะเอ้ย
เขาเน้นแต่ขามาเลยนี่ว่า
เออพี่แกมีแต่ขาว่ะ เออ
คือไม่มีไม่มีตัวกบอะ
เขาให้อาหารเขาต้องให้มันกระโดด เอาอาหารข้างบนให้มันกระโดดเพื่อให้กล้ามกล้ามขามันจะได้ใหญ่ไง
เราฝึก ฝึกให้ <laughs> อ๋อคือไม่เน้นตัวคือเน้นเน้น
ตัวมันเล็ก ป้อนอาหารมันวางไว้สูงให้มันโดดกินอ่ะ
เน้นนักกล้ามคือให้โดดขาให้มันใหญ่
ใช่
เพราะตอนแต่ตอนกินเวก็ไม่เช้ากับวันเย็น
เติมเบเข้าในอาหาร
อืมถึงว่าขาใหญ่ขนาดนี้
เดี๋ยวว่า
แบบนี้กระโดดนี่หลายชั่วโมงนะเนี่ย ฝึกหลายชั่วโมงนะโดดอ่ะ
เอ้ย ตกเครื่องนี้อร่อยนะ
อืม
เครื่องเคียงว่ะ
ค่ะ
อืม
ผักคะน้า
คลุกกับกระเทียมอร่อย
ไก่นี่ก็ดีนะ พริกเผ็ด
คือเด็ดนะ
อร่อยเลยอ่ะ
กะเพราก็เผ็ดกะเพราก็เผ็ดเลยนะ
ไม่เหนียว ไก่บ้านจริงจะเหนียว
เออไม่เหนียวมาก
เขาน่าจะต้มมาแบบแล้วหนูว่านะต้มมาก่อน
แพ้หรือเปล่า
ฮะ
อืม
นะ
อืม
กินไก่มันต้องเหนียว
น่าต้มให้ให้สุกก่อน โอ้ก็จะผัดสุกไม่ได้ผัดง่ายนะถ้าจะผัดให้นิ่มแบบเนี้ย
แต่มันมัน
อืมแซ่บหลาย
โห
เฮ้ยโดนเลยวะ
ถูกหลักเลยกันบ้าน
เราหิวหรือเปล่าวะ
ไม่อ่ะ
หิวเรารอบสองแล้วอ่ะ
อืม อืม
ไม่มีผิดหวังอะ
ถ้ารอบสองแล้วรสชาติไม่ยังเหมือนเดิมก็
เมื่อกี้มานึกว่าไม่มีที่นั่งเขาแล้ว
อืม
คนเยอะ
ถึงว่า แสดงว่าเขาดังแถวนี้แหละ
ทานเลยค่ะเหลือหนึ่งกล่องค่ะห้าสิบบาท
ไม่เอาค่ะ
จะบอกไปร้านลับในซอยปะ
อยู่ในวัดอะ
ถามว่ามันก็เป็นทางผ่านอยู่ <laughs> ไปแคมป์อ่ะ
มันผ่านอยู่ในซอยไงมันไม่ได้ผ่านบนถนนใหญ่
กับ
เอารู้วัดนะ
อันนี้บ้านคนบางครั้ง ใช่ไหม
ใช่
วัดไม่ใช่เหรอ
บ้านหรือวัด
อันนี้บ้านคน
นี่อยู่ในเขตวัดนะ
อืมแต่ทำไมเขาอยู่ในเขตวัดล่ะ
รั้ววัดเลย
ใช่เหรอเราอยู่รั้ววัดเหรอเนี่ย
อืม
อืม
ในรั้ววัดช่องมะเฟืองใช่ไหม
อืม วัดใหญ่
อยู่ในวัดเลยค่ะคุณบอย
อ๋อเหรอ
อืม ก็นี่ไงประตูอยู่ตรงนี้ไง
แต่ถ้าไม่ติดถนนใหญ่ก็เป็นลานลับได้นะ
อืมเข้าไปในซอยอ่ะ
อืม
จะรับอยู่นะ
มันติดติดวัดเลยอ่ะ
เขารู้ว่าอืม
รั้ววัด
ถ้าใครมากางเต็นท์แถวนี้นะ
อืม
ต้องโดนอ่ะ
อืม
บอกเลยคำเดียว
ตรงนี้มันแถวจุดกลางเต็นท์เยอะ
อืม อืม
พอดีวันนี้เรามากางเต็นท์พอดี และร้านอาหารนี้เราเคยมากินทีหนึ่ง
อร่อยว่ะ
แต่นานแล้ว
ล็อกไว้แล้ว ล็อกหมายไว้
ปลา
วันนี้ก็เลยล็อกหมายมา
ปลาบึกอร่อยว่ะพี่แก๊บ
อร่อย ปลาช่อนปลาบึก
ปลาบึกเอ้ยปลาคัง
แบบครั้งสั่งเองอะไรเองไปเรื่อยแล้ว
เออมาที่นวดนี้
โอ้ย
เอากินจนสลับกันไปมาแล้วเมนูงงหมดแล้ว
ปลาดุกไม่ได้ตังค์
ก็จะปลาดุกเขาดีอยู่เลย
ปลาดุกเยอะ
ปลาช่อน เป็นมุกอะ
รอบนั้นที่พ่อมาลืมพาแกมากิน
พ่อไหน
พ่อพี่ไงที่
เขากินไม่ได้ของเผ็ด
อ้าวเหรอเออว่ะใช่ใช่
แก่แล้วเนี่ย
เออลืมเลยอืม
เนี่ยที่เขากินได้เป็นเดียว
ปาก ปากพัง
อะไรที่มีต้มกับข้าวเขากินได้หมด
กินง่ายกินง่าย
อืม เด้ง
เนื้อปลาโคตรเด้ง และไม่คาวด้วย
แต่เขาก็มีจระเข้จระเข้นะ
อืม
แต่เราไม่
ก็เลยมีจระเข้ด้วยนะ
กวางเขาก็มีนะ
อาหารป่าได้เลยเนี่ย
ที่เห็น
ก็
ก็สิงดง
พื้นเมืองอ่ะ
อืม
กึ่งอาหารป่านะ
ทุกอย่างเลยนะ เออมันมีจระเข้ด้วยเมื่อกี้ เห็นอยู่
อาหารพื้นเมืองคือ
พื้นเมือง
ก็พื้นเมืองอ่ะพื้นอ่ะเมือง
อาหารมันอืม พื้นเมือง
ก็พื้นเมืองทั่วไปป่ะบอก ดูชั้นของปลาดิ โอ้
อืม อร่อย
อืม
อืม
เสิร์ชหาก็เจอเลย
แต่จริงอยู่ชลบุรีน่าน่าจะเป็นของอเล็ก
อืมเอาพื้นเมืองนะพูดถึง
กินอาหารป่า
มันอยู่ข้างนอกไง ไม่ติด
อันนี้มันไม่ติดทะเลเนี่ย
อืม
ทะเลไปอีก
เยอะแล้วอาหารทะเลแถวเนี้ย
เด็ดไม่เด็ดอ่ะคนแน่นอ่ะ
อืม
ทั้งแน่นข้างหน้านู่นอ่ะ เราต้องมานั่งข้างหลัง กินไปกินมานี่ เริ่มจะหมดแล้วนะ
อร่อยนะ
แล้วบอกว่าจะกินกันไม่หมด
ของดี
อร่อยจนหยุดไม่ได้
วัตถุดิบเขาดีนะ
อืม
หมายถึงแบบ เนื้ออะไรอย่างเงี้ย
นั่นหนา
ปลาช่อนปลาช่อนก็สด
ให้เยอะด้วยน่ะ ของสดทำอะไรก็อร่อย
เบิ้ลข้าวเบิ้ลข้าว
เบิ้ลเลยเหรอ
ขอหน่อยขอหน่อย
ปกติจานเดียวครับทีเดียว
อันนี้มีก้างไหม
ไม่ค่อยมีอ่ะ
เออก้างไม่ค่อยมีนะเนี่ย
มีน้อย
มีน้อยเนาะ
อืม
เบิ้ลไหนอยเดี๋ยว ใช้พลังงานเยอะ
เดี๋ยวต้องกางเต็นท์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปกางเต็นท์ต่ออีก
อืม
มากางเต็นท์แต่ตั้งใจมากินข้าว ร้านนี้ เล็งไว้นาน
ร้อนมากอยู่นะวันเนี้ย สามสิบกว่า
ไม่ร้อนตรงนั้นเย็น
สามสิบองศาได้อยู่เนาะ
ที่ ที่จองใต้ร่มแล้ว
หรอ
วันนี้อากาศร้อน
คือก็ยี่สิบห้าองศา
สุดจัด
ใช่หรอ โอ้ ยี่ห้านี้ก็โอเค
ลมมันมีตลอดไม่ร้อนหรอก
อืม
อยากจะแนะนำเนี่ยนี่จริงๆเนี่ย
สรุปมีแต่ขาจริง
กบเล่นกล้ามเนี่ย
ไม่อันนั้นไม่เท่าไหร่ดูกล้ามนี้ นี่ขากบ
ยังไม่อยากเชื่อว่าเป็นขากบเลย
เออ ขากบจริงปะเนี่ย
อืม
หนูไม่เคยเห็นกบอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้วะ
เขาหยิบผิดป่าวะ
เออผิดอ่ะ
ดูดูเล็บดิ
กบเนี่ย
เล็บไก่วะ
ขาโอ่งเขาเอิญขาโอ่ง
แต่เนื้อมันดีมากเลย
เนื้อขาวนะ
อืม ไม่เหนียวนะนุ่มเลยนะนุ่มอยู่นะ อืม ถ้าคนมีฟันเนี่ยกัดได้ยังกระดูกเลยนะ
กรอบอ่ะ
ก็กรอบอยู่ แต่เราไม่เสี่ยงเลยว่ะฟันหัก
อืม
โอ้รวมๆแล้ว เจ็บ
รวมแล้ว
เจ็บทุกเมนู
มีเสน่ห์
อืม
ขนาดเป็นถ้วยนะเนี่ยพี่แก๊ปยังโคตรเยอะ
ต้มนี่เยอะ
เฮ้ยลืมจิ้มนี่ว่ะ ขอหน่อยดิโอ้ลืมนี่ไง โคตรโดน ไม่ใช่ว่า มีแค่นี้นะเมนูมีเยอะมาก เยอะมากจริง
นึกว่าลูกขาใหญ่กว่าขาไก่อ่ะ
ตื่นเต้นกับขากบมากสุดเลยตอนนี้ ขามันใหญ่จริง
หาวะ
พอถือมายังไม่เชื่อเลย
อืม
จานเดียวอ่ะอิ่ม บอกเลย
เคยมากินครั้งนั้นอ่ะจำได้ว่าขาใหญ่มากนึกว่า เขาจะเลิกใหญ่ไปแล้วนะ
อืมนี่ว่ามีแค่ช่วงนั้น
ขาใหญ่กว่าวิงแซบอีก
เออแสดงว่าเขาเน้น
ขนาดขนาดจุบแป้งนะ
เออนี่ขาใหญ่มาก รวมๆแล้ว ทุกอย่างเป็นไง
มาเกมแตกเลย
นะทุกอย่างแล้วเป็นไง
ได้เลย
อร่อยทุกเมนูนะ
อร่อยเลยไหม
เยี่ยม
ทีเด็ด
ดีเลย
แค่เจอคะน้าซอยก็
เออ มันมัน
งงแล้ว
บอกเลยว่า
กรอบกรอบ
เอาเรื่องจริง แนะนำ
ฝากพิกัดเขาหน่อย
ครัวสิงห์ดง
อืม
หนองลีหนองลี
อยู่ในวัดช่องมะเฟือง
ปลาช่อนมะเฟืองเดี๋ยวพิมพ์ไปก็ได้
อืม ครัวสิงห์ดง
ครัวสิงห์ดงหนองลีนะเจอเลย
ถ้าใครมากางเต็นท์แถวนี้ต้อง
ต้องแวะ
แวะเลย
ต้องแวะจุดนี้
บอกเลย อืม
แลนด์มาร์ค อาหารแนวแบบอาหารป่า
พื้นบ้าน
พื้นบ้านอาหารป่าได้เลย
อืม เขาเปิดทุกวันนะเก้าโมงถึงสองทุ่ม
จ้ะไปแนะนำ ใครที่ชอบแนวอาหารแบบนี้
ชลบุรี
ต้องมาลองเองน่าจะรู้แต่ของเราบอกเลยว่าเจ็บเจ็บ
เพื่อเริ่มเปียก
เนี่ยเปียกหมดแล้วไปดีกว่าเดี๋ยวเราเก็บงานแล้วไปเจอเรา
โอเค
อี พี หน้าดีกว่า
บ๊ายบาย
ไปครับ
แซ่บหลาย